อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเนาะกับช่อง Goodtime Y เจ็ดเก้าเก้า นะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีตั้งนาฬิกา งานสองระบบ Casio นี่นะคะ ตัวนี้นะ ให้ดูให้ดูก่อน ให้ดูงานตัวอย่างก่อน <laughs> ถ้าใครสนใจนาฬิการุ่นไหนก็ไปดูได้นะคะ ที่เพจ Facebook เนาะ Goodtime Y เจ็ดเก้าเก้า ชื่อเดียวกับช่องเลย อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เริ่มต้นนี่นะคะ งานสองระบบเนาะ ให้ดูที่หน้าจอด้านล่าง ถ้ากดปุ่มโหมดด้านล่างเนี่ย มันจะเปลี่ยนหน้าจอให้เราดู ถ้าเริ่มตั้งเวลาให้เรากดค้าง กดค้างเลยนะคะ กดค้างปุ่มบนขวา พอคว้าพอกดค้างนะ จนไฟกระพริบแบบนี้ ก็เริ่มเข้าสู่โหมดการตั้งเวลาแล้ว อ่ะ ตอนนี้เป็นเลขเจ็ดใช่ไหม แต่ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที ถ้าเราจะเพิ่มเวลาให้เรากดปุ่มด้านล่างต่อเนื่อง สี่ทุ่มถ้าเป็นโหมด อ่า สิบสองชั่วโมงก็จะเป็นสิบนาฬิกานะ สิบสองชั่วโมง สิบนาฬิกา แล้วถ้าเปลี่ยนโหมดก็ให้มากดที่ปุ่มเดิม นี่ปุ่มบนขวาก็จะเปลี่ยนจากโหมดชั่วโมงไปเป็นนาทีนะ ตอนนี้สี่สิบเจ็ดนาที ให้กดปุ่มล่างซ้าย นี่เพื่อเพิ่มเวลา สี่สิบเจ็ดนาที กดปุ่มบนขวา เพื่อเปลี่ยน ถ้าเป็นโหมด สิบสอง ชั่วโมง สี่ทุ่มก็จะเป็น สิบนาฬิกา แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนเป็นโหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้กดด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นโหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เห็นไหม กดปุ่มบนเพื่อเปลี่ยนโหมด กดปุ่มล่างเพื่อเพิ่มจำนวนหรือเลือกตัวเลือกนะคะ ต่อไปเปลี่ยนโหมด อ่ะ เสร็จแล้ว เวลาเซตเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เป็น สี่ทุ่มสี่สิบแปด ระบบดิจิตอลเซตเสร็จแล้วนะ ต่อไปเรามาเซตระบบเข็ม ระบบเข็มเนี่ย ถ้าเรากดต่อเนื่องแบบคลิกแบบนี้นะ ทีละหนึ่งเนี่ย เขาจะขยับทีละหนึ่งนาที แต่ถ้าเรากดค้าง ค้างปุ๊บนะ นี่ กดค้างปุ๊บ เข็มก็จะหมุนไปเรื่อยๆแบบนี้ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ สี่ทุ่มสี่สิบแปดใช่ไหม ให้เรากด ถ้าจะหยุดเข็มนะคะ ให้เรากดอีกสองครั้งเนาะ ตึกตึกแบบนี้ เห็นไหม แบบนี้นะคะ เข็มก็จะหยุด ถ้ามันเลยไปนิดหน่อยเงี้ย ลูกค้าก็ต้องรันใหม่เลยนะ ก็คือกดค้าง แล้วเข็มเนี่ยก็จะรันใหม่เลย แค่นี้เอง เป็นการเซตเวลาง่ายๆ ถ้าใครที่ทำไม่เป็น ลองทำดูนะคะ ทำตามคลิปนี้ เริ่มต้นก็คือกดปุ่มด้านบนเนี่ย ค้างก่อน เพื่อให้ไฟระบบดิจิตอลกระพริบ พอกระพริบปุ๊บ แล้วก็เลือกโหมดที่ด้านบน เพิ่มจำนวนที่ปุ่มล่างตัวนี้นะคะ ปุ่มนี้ถ้ากดค้างก็คือเข็ม เนี่ยระบบเข็มจะหมุนแบบนี้เลย แต่ถ้ากดทีละหนึ่งระบบเข็มจะขยับทีละนาที โอเคเนาะวิธีการแบบง่ายๆ ลองทำกันดูนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเซตรุ่นนี้เป็นอะแล้วงาน baby-g จีชอค อีกหลายๆ รุ่นก็จะตั้งเหมือนกันเลยที่เป็นงานสองระบบนะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว ใครที่ยังทำไม่เป็นลองทำดูนะคะทำตามวิธีง่ายๆเนาะแล้วก็ถ้าใครที่สนใจนาฬิการุ่นไหน ไปดูที่เพจ Facebook ได้เลย Goodtime Y เจ็ดเก้าเก้า <laughs> งานดีราคาประหยัดแน่นอนค่ะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ